อะติ้งอะติ้งอะติ้งกันเลยละ
อย่าพูดสด
อะติ้งอะติ้งอะติ้ง
จะโดนเหมือนมดระกำเมืองเมืองทาง
เอามันไปยังยังแม่นคือไห้ล่ะแม่ มันคือบ่ทายกับมิกาจูวะ
แต่
มิกาจูอยู่ไสวะ <laughs> มันบ่สาหัวหลายติฮะ บ่สาหัวหลายติแม่นบ่
เว้นมือเดียว
เออหอมมันดูหอมมันดูหอมมันเบิ่ง หอมมันเบิ่ง หอมมิกาจูเบิ่งโอ้หอมมิกาจูตัวนี้แม่ <laughs> เออล่ะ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  <laughs> หันมาติ้งหนังติ้งหนังติ้งหนังนี่แม่เนาะ เร็ว
ยิ้ม ยิ้ม
สายเบิ่งสายเบิ่ง สายตูดเบิ่ง เออหอมมันเลยหอมมันเลย
ยิ้ม
หอมมันเลยแล้วหอมมันเลยแล้ว <laughs> ตีดากมันเลย ตีดากมันปะเออตีดากมันเลย
ฟังเพลงมันฟังนะอยากฟังเพลง
<laughs> เดี๋ยว
อยากฟังเพลงนกเขา
เดี๋ยว
ฟังเพลงนกเขาปิกาจูฟังนั่นน่ะ
<laughs> เอาลองเพลงมึง
ฟังเพลงนกเขาให้ปิกาจูฟังแน่
ลองเพลงให้ปิกาจูฟังมึงแล้ว เออลองให้มันจบได้ไหมเนาะลองให้จบเพลงได้ไหมเนาะ
นอกจากปูดำนั่นตัวปิกาจูฟังจากปูดำ
เออล่ะเออล่ะมันหอม
เอามันยืนมาเนี่ยมันยืนบ่ ยืนบ่ วางไว้นั่นมันยืนละนั่นมันยืนละนั่นมันยืนเลยแบบนั้นนั่นมันเต้นลัง
ติ้ง <laughs> เออล่ะเออล่ะเออล่ะ
ตึ๊ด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 เต้นเต้นกับปิกาจู เต้นมองกล้องพร้อมมองกล้องพร้อมคุณแม่มองกล้องน้ำเน็กเน็กกคุณแม่
เออเต้นก็ยังมีกระจูแหละเออเต้นเลยเต้นเลย
จึงดึง ดึงจึงดึงจึงดึงจึงดึงจับปูดำมาเลยย้ำปูนาจับปูมาเอาหอมแก้มมัน
นั่นล่ะ เอ้าอย่าให้มันถึงหน้าผากเจ้าของนะ
เอามันยืนนั่นมันยืนเต้นล้ำไปเบิ้ง เอาวางไว้วางไว้วางไว้มันเต้น
เต้นเต้นกับมันมึง
วาง
เต้นกับมีกระจูว่างั้นนะ
วางมันเต้นวางมันวางมือออกมือออกมันเต้น ว่ามันเต้นแล้วมองไว้เบิ้งวางไว้มันเต้น
โปเกมอน <laughs> โปเกมอน โปเกมอน
ยิ้มยิ้มหน่อยตามองกล้องแชะแชะ
ว่ามันมีกระจูนโปเกมอนนี่
เอาบ่ยิ้มบ่ยิ้มบ่ยิ้ม เดี๋ยวเบิ้งเบิ้ง เบิ้งนกเขาตัวนั้นมันร้องเพลงแล้วน่ะ นกเขามันบินข้ามเขาไม่ใช่ของเราได้แต่แลมอง ตัวเมียตีปีกปักปักปัก
เดี๋ยวก็ตับตับน้ำตัน
ตัวเมียตีปีกปักปักปัก ผู้ขานรับเราจุกกรูจุกกรู
อืม
หนามตั้งนี้ หนามตั้งพี่อะไรพี่กระจูยิ้มเนี่ยนะ ตายืนหันหนามตั้งนี้ จุบมันจุบมัน แว่น
เดี๋ยวก็ถึงนะพา
อย่าแกล้งก้อนหินนี่ตีนะ ตั้งไว้ วางไว้มันยืนในเบิ้ง
พี่ยืนมาทั้งแม่จันพี่หันมาทั้งแม่จันเบิ้ง
หันหน้ามาหาแม่ดูป่ะนี่หันหน้ามาหาแม่ เฮ้ยนี่เดมีหอดเป็ดหน่อยด้วยไหมเบิ้ง
เร็ว
วางไว้นี่เป็ดหน่อย พี่แม่ซี่เป็ดหน่อยเบิ้งนี่เป็ดหน่อย โอ้ยเป็ดหน่อยอันนี้พิกาจูน้อยอันนี้พิกาจูใหญ่
<laughs> เออ
อันนี้พิกาจูน้อย
เออ
อันนี้หมาน้อยเหรอวะนี่มันเป็นสร้างน้อยเด้อเบิ้ง
หันมาเบิ้งหันมาเบิ้งหันมาเบิ้งดูหันมาเบิ้ง
นี่ไหม พึ่งน้อยตัวนี้นะเฮ้ยพึ่งน้อยตัวนี้ ได้เห็นพึ่งน้อยบ่ นี่เป็ดน้อย พิกาจูน้อย
โปเกมอน <laughs> โปเกมอน
อันนี้พึ่งน้อย มันคือนางแก่มันดำเบิดเลยบัดนี้ลุกขึ้นมันดำ
<laughs> ลุกขึ้นลุกขึ้น
โปเกมอน พิกาจู
<laughs>
อันนี้พึ่งน้อยอันนี้เป็ดน้อย
โปเกมอนมึง ว่าเบิ่งว่าโปเกมอนเบิ่ง
พิกาจู โปเกมอน
<laughs>
พึ่งน้อยพึ่งน้อยนี่ปีกนะนี่ปีกมัน พึ่งน้อยวะ พึ่งน้อยอันนี้เป็ดน้อย นี่เป็ดน้อยแป๊บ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 
อืม
นี่มันเป็นเป็ดน้อยเด้อ
ลองเพลงให้มันฟังมึงไงแล้วลองเพลงให้มันฟังมึง
เออหมาน้อยว่ามันอยากฟังเพลงหรอหมาน้อยลองหมามันลองเพลงหมาฟังแน่นะ
อืม ลองเพลงมาหน่อยอันฟังมึงดู เร็ว ลองเพลงมาหน่อยอันฟังมึงมึงลองไหนเพลงมาหน่อย <laughs> ระวังเอ้ย เอ้ย เอ้ย <laughs> อืม อิหยัง หึ นอนนั่งเกียกคักแท้ลุกขึ้นเด้อลุกขึ้นนั่งเกียกกินดินดันไหม <laughs>
คันขาคันหลัง
ไป เฮ้ย <laughs> อืม เต้นก็มีกระจูเบิ่งเต้นก็มีกระจูเบิ่ง เอาถึงเอาถึงเอาถึง <laughs> หันหน้ามาเลยล่ะหันหน้าเต้นกับมันเลยล่ะ <laughs> เออเต้นกับมันเลยเต้นกับมันเลย มานี่มานี่หันมานี่ ปันปัน มานี่มานี่มานี่ มานี่แล้วมาหาไอ้ปิกาจูเนี่ย มาหาโปเกมอนแล้ว โปเกมอน โปเกมอนผู้ใดวะ โปเกมอนผู้ใดวะ อืม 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 แหละ เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไปล้างน้ำไปซื้อแป้งมาให้ไป
อืม
เอ้าเตะเตะได้ไหมเตะเตะได้ไหมเตะถึงว่าเอ้าโอ้ยเตะแต่มันไม่ถึงแล้วเอ้า
เตะมาพี่เตะมาทางนี้ เตะมาทางนี้เออมันถึงประตูแล้ว
เตะไหม เตะ
เตะนะ
เตะเปียง
อย่าดีดแฮงเด้อถึงหน้าผากเจ้าของอีกเด้ ถึงหน้าผากเจ้าของอีกเด้ออย่าดีดแฮงเด้อ อืมอันหน้ามา
ฮะ
อืม
ใช่ไหม เตะดังเปียง